สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนเมษายน กับอาจารย์เดียทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของความรักของท่านในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งเป็นเดือนวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเลยว่าความรักของท่านในช่วงนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดี หรือว่าจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะความรักของท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะสำหรับเดือนเมษายนมาดูกันซิว่าเราจะได้ไพ่ใบไหน ความรักของท่านจะเป็นยังไงนะคะ เป็นไพ่ The Empress ค่ะ บอกได้เลยว่าสำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรเดือนเมษายนนี้ ความรักอิ่มเอมใจแน่นอนสมหวังหลายประการเลยค่ะ คนที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่มีคนเข้ามา ส่งความรักดีๆ ให้คนที่กำลังคิดในเรื่องของแต่งงานก็มีเกณฑ์สูงเลยล่ะค่ะที่จะได้แต่งงานสำหรับคนที่คิดจะมีบุตรก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่เขาจะสมหวังดั่งใจได้บุตรนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงการอิ่มเอมอิ่มเอิบในเรื่องของความรักดังนั้นแล้วเนี่ยคนมีคู่เดือนเมษายนรับรองได้ว่าวันหยุดยาวเนี้ยได้เที่ยวด้วยความรู้สึกที่มีความสุขแน่นอนค่ะ หากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ กดดอกจัน 33621 แล้วก็โทรออกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนพฤษภาคมค่ะ สวัสดีค่ะ